คุณสัมพันธ์ห่านสิงห์ แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.สัมพันธ์ที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วครับนักชกในดวงใจซุปตาแชมป์โลกครับก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับภูผาสิทธิ์ดาบทวน นายวีรพลบุญเกิดนะครับ18 ปีจากสิงห์บุรีหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับดาบประทวนโฉมดงปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ดาบทวนนะครับ ก็นักชกในดวงใจดีกับซุปตาแชมป์โลกรถถังจิตเมืองนนท์โอ้โหไฟแดงชอบซุปเปอร์เล็กฝ่ายน้ำเงินชอบรถถังคุณออสแม่เกมมันเหมือนจะเดือดแล้วนะ
แสดงว่าอีกคนหนึ่งมวยบู๊อีกคนหนึ่งมวยฝีมือแน่เลยครับ กรรมการรพินสอบเหล็กนะครับชี้ขาดด้านบนครับให้คะแนนมีสายยันเรือนเลืองครับธงชัยกิจดำรงวินิจกุลแล้วก็จิรศิลป์ศิลารัศกุลนะครับคู่นี้ต้องลุ้นด้วยนะครับว่าจะถ่ายทอดจบหรือเปล่านะครับแต่มีโอกาสไม่ครบยกครับถ้าเกมสั้นก็ดูเต็มเลยครับแต่ว่าถ้าครบยกนี่อาจจะมินๆหน่อยครับ
คู่มวยอีกคู่หนึ่งที่มาแก้มือล้างตากันแล้วครับ มุมแดงนี่เคยชนะมาที่ต่างจังหวัดสองครั้งนะครับ วันนี้ก็ยกมาให้คู่ต่อสู้ที่ได้แก้มือที่นี่ครับว่าราชดำเนินครับ เดี๋ยวดูครับแก้ได้ไม่ได้หรือว่าแก้แล้วยิ่งพันยิ่งยุ่งครับ มุมน้ำเงินภูผาเคยแพ้มานะครับ มุมแดงนี่เพชรจัดสรรครับ
นี่ครับ ค่ำคืนนี้เต็มอิ่มเลยครับเดินทางมาถึงคู่ที่5โอ้โหดู เขาบอกว่า2ภาคที่เจอกันมานี่สนุกสนุกเร้าใจเลยครับ แต่ว่าเป็นเจ้าเพชรจัดสรรนี่แหละครับเบียดเฉือนชนะมาครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่าไฟนี้ภูผามาจะล้างแค้นล้างอายได้แบบโอ้โหหล่อๆเลยครับมาถ้าใครชนะที่ราชดำเนินนี่โอ้โหถือว่ามีเกียรติโอ้โหถือว่าเป็นเกียรติประวัติเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
แล้วก็น้องๆทั้งคู่ตอนแรกจะชกช่วงที่2นะครับจะไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage มวยเด็ด789ครับแต่ว่าวันนี้มีมวยน็อกกันก็เลยได้ขึ้นมาถ่ายทอดทาง True for You ครับต้องโชว์ให้เต็มที่ครับ นักชกเหล่านี้แหละครับก็จะเป็นอนาคตของวงการมวยไทยครับ แล้วก็ไม่แน่ครับถ้าโชว์สวยๆนี่ เร็วๆนี้อาจจะได้ชกคู่ที่ 1 ช่อง True for You ก็เป็นไปได้ครับโอ้มันหนักเลยนะครับทางด้านเพชรจัดสรรครับ ส่วนภูผา เป็นประเภทจังหวะ2ครับฝีมือครับ
ช่วงปลายๆครับยกแรกนะครับ ขยับเดินเข้าไปครับเอาเตะขวาเจาะมาครับภูผาหมดยกแรกพักแป๊บเดียวครับ
เสนอไปทางผู้กองรันสารคามเลยนะครับหรือไม่ก็อาจารย์สุริยาสมานครับพี่อึ่งอุบลก็ได้คุณต้อมราชภัฏก็ได้หรือคุณเบ้นบรบือก็ได้ครับรู้จักใครทักไปเลยครับเสนอได้เลยครับนี่คือโครงการต้นกล้ามวยไทยบวกเพชรยินดีอีสานครับ
ตามต่อยก2นะครับมุมแดงเพชรจัดสรรครับน้ำเงินภูผาพยายามเคลื่องหมัดครับ 1-2 ของมุมแดงครับ ถีบไว้อ้าว ภูผาก็พยายามเจาะล่างนะครับ ออกมาพร้อมๆกับลูกถีบแล้วครับกรรมการบอกยก2ครับ ชกกันหน่อยครับ
อ่ะนี่ครับโอ้ยโอ้ยแนวโน้มแม่รางวัลน็อกภายใน3ยกจากคาทัศน์นี่แม่ได้ลุ้นเลยครับได้ลุ้นเลยครับ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมเลยครับจากแอนตาซินเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินก็มอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทนะครับ แล้วก็นักชกที่เกิดแผลแตกก็จะได้รับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับเข็มละ500 บาทด้วยกันนะครับต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดต้องขอขอบพระคุณครับ
ก็ดูออกอาวุธกันแบบนี้ก็มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่โอ้โหเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ก็ยังใหม่ทั้งคู่ครับ ชกอาจจะไม่ได้ดูสวยงามเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นดาวรุ่งครับ แต่ก็ถือว่ามีใจนักสู้ครับ วันนี้ใครจะได้รับการชูมือที่สนามมวยราชดำเนินครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใครโดนเต็มๆก็ไม่แน่ครับมีโอกาสกิ้งได้เหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้มาแล้วนะครับหมัดของมุมน้ำเงินมาแล้วครับ เรียกเสียงฮือฮาเลยนะครับหมัด 1-2 เอากอดไว้ก่อนครับเพชรจัดสรรแทงซ้ายไป ขยับเข้ามาอยู่กันใกล้ๆครับหมัดซ้ายหน้าพยายามกระแทกครับหมัด 1-2 เอาเมาหรือเปล่าครับแม่โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับหมัดแรกไม่เป็นไรครับหมัดที่2ก็โดนครับ จังหวะออกหมัดของมุมแดงอย่างเพชรจัดสรรนะครับ
มาช็อตหวาดเสียวมาแล้วครับ มาเชื่อว่าเดี๋ยวโมโหครับโมโหภูผา สลับขาแล้วก็เตะไปครับเพชรจัดสรรหมดยกที่2ยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสม OT ยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจและรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
ถ้าจบได้ก็เช็คบินกันเลยนะครับเพราะว่าถ้ายืดเยื้ออาจจะถ่ายไม่จบครับ คู่นี้นี่ ก็ยังเป็นรุ่นใหม่ทั้งคู่ครับ ไม่รู้ว่าใครอยู่ใครไปเลยครับถีบไปก่อนเตะขาแหมภูผาเตะขาแรงเหมือนกันนะครับ
คือน้องทั้งสองคนน่ารักเลยครับ ทางเพชรจัดสรรและก็ภูผาครับทราบดีว่าเวลาไล่หลังมานะครับพยายามกดกันให้น็อกเลยครับ <laughs> เตะลูกนี้ไม่โดนครับ เอา ให้ดูครับแม่คิ้วครับคิ้วขวาครับเลือดไหลเป็นทางเลยนะครับมุมน้ำเงินอย่างภูผาเตะซ้ายไป เตะเอาแต่ เอาเจอขวาครับเตะไม่โดน กดไม่กดครับ เวลาไล่หลังมาน็อกไม่น็อกนับไม่นับเอาเดี๋ยวดูครับ เตะเจาะล่างมาครับแหมไปยึกยึกยักยักครับโดนเสียเอง
มาแต่ที่แน่ๆรับจากแอนตาซินแน่นอนแล้วละครับภูผานี่ครับเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทด้วยกันนะครับ โอ้โหนี่ครับมาโมโหแล้วมาทำผมแตกดูครับขวางแล้วเสียบไหมไม่เสียบครับอาจารย์ละพินแกะแยกออกมาก่อนครับ
คู่นี้ชก5ยกนะครับ ก็ดูแล้วก็มีโอกาสสูงครับที่จะ ไม่ต้องใช้บริการกรรมการด้านล่างเอาโดนหมัดเอียงเอาแข้งขวายัดเข้าไป โดนทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับทางด้านภูผาครับ แดงนี่เพชรจัดสรรครับเอาใครอยู่ใครไปครับวันนี้นี่ใครออกช่อง True for You แล้วก็ได้รับการชูมือนิดมาคุยได้เลยครับไปโรงเรียนนี่ยื่นได้เลยครับ
แม่ดูก็ออกแม่นกว่านะครับมุมแดงครับอ้าวโดนแข้งซ้ายครับแม่ เตะเข้าลำตัวเหมือนกันเลยครับ แต่ว่า ขอแบบต่อเนื่องได้ไหมขอแบบต่อเนื่องได้ไหมเอาขวาเตะไม่โดนครับภูผา เตะขวาขึ้นก้านคอเลยครับพยายามโต้ด้วยแข้งขวาคืนไปครับแข้งขวานี้ไม่โดนครับภูผา
อ้าวนี่ครับมา อยู่ในช่วง ท้ายๆยก3แล้วครับ มานี่ครับถีบไปก่อนเพชรจัดสรร ภูผาขยับโยกโยกนี่ครับมาขวาฟันล่างไป ดูครับอ้าวนี่ครับมาโดนเจาะยางเข้าไปยังไงครับ โอ้โหมาได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นทั้งคู่นี่ครับโอ้เช็คช่วงล่างกันแล้วครับตอนนี้ปลายยก3มาใน หมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับ ไม่จบยกนี้ยกที่4ครับ
ก็เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ก็ยืดเยื้อมาถึงยก4ครับอ้าวโดนหมัดอ้าวโดนขาอีกคนโดนหมัดไม่ดีอีกคนโดนขาไม่ดีครับ ยกนี้จบไม่จบครับไม่รู้ว่าใครจะจบใครล่ะครับเพชรจัดสรรนี่เคยชนะมา2ครั้งนะครับแต่ว่าดูเดือดร้อนใจเลยครับที่ต่างจังหวัด
สายเตะไปครับ จะโดนต่อยหมัดน็อกหรือว่าโดนเตะขาร่วงครับเดี๋ยวดูครับ อยู่ที่ใครจะทำใครก่อนเท่านั้นแหละครับเตะเอาเตะซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบโอ้ยไปเลยครับ แม่เหมือนได้ยินเสียงพี่ต่อครับ <laughs> จบยก4ครับแม่ดอกนี้แหลมเฟี้ยวเลยนะครับเข้าไปที่ยุ้งข้าวของภูผาครับ ลูกเสียบเข่าย้ำแค้นภาคที่3ของเพชรจัดสรรครับ
โอ้โหอ่ะยินดีด้วยครับเพชรจัดสรรย้ำแค้นไปอีกรอบนึง